มีกระต่าย แล้วทีนี้มันแล้ง แล้วทีนี้เลยเต่ากับกระต่ายถามว่า แล้งอย่างนี้เราจะดำรงชีวิตอยู่ยังไง
ใส่ที่วน
เนี่ยไอ้เอามาเล่าให้มันฟังเนี่ย
เที่ยวเที่ยวเนี่ย
โอ้
น่าไปเห็นรถอ่ะเอาเที่ยว
นี่เลยกระต่าย เลยนกกระสาบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาพวกเจ้าไป
เอาละ
อืม
ตาหายแล้ว
ใช่ครับ
แล้วถ่ายไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้ยอยู่หน้าปึ๊บทีนี้เลยนกกระสาบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาเจ้าไป อืมมันก็นกกระสาก็ไปคาบไม้มา
มันพูดได้ดังไหน
พูดได้ไหมว่ามันเป็นภาษานกมันไงมันเป็นภาษาสัตว์น่ะอืมมันฟังก็รู้เรื่องตัวหนึ่งก็คาบนี่ตัวหนึ่งก็คาบนี่ คาบปุ๊บทีนี้มันก็บินไป บินไปบินไปปุ๊บทีนี้ไอ้เต้ามันเผลอถามว่า แล้วเมื่อไรเราจะถึงมันมันบอกว่ามันเหนื่อยล้าแล้ว คือพูดไปปุ๊บมันก็อ้าปากนี่มันก็ตกจากไม้นี่นกกระสาก็โฉบไม่ทัน พอมันโฉบไม่ทันปุ๊บมันก็แทกปุ๊บกระโดดมันก็เลยเล่านี่มันเล่ากินถึงปัจจุบันนี่ไงมันเป็นตำนาน เนี่ยมันก็เรามันเป็นตำนานมา เราสืบทอดกันมา
แล้วก็เขาฟังได้ไง
มันเป็นตำนานไงอืมผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่ามา เป็นตำนาน อืม